สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องรถมือสองคุณฉัตรนะคะ วันนี้ฉัตรก็จะมารีวิวเป็นตัว Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Estimo นะคะ ปี สองพันเก้า สีดำ เครื่อง สาม จุดโนเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ก็นี่เลยสภาพภายรอบคันนะคะ สีดำเรียบหรูรถระดับท่านผู้บริหารนะคะมาให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลย ตัวนี้ก็เป็นปี สองพันเก้า นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะย้ำตัว G โอเคเดี๋ยวฉันจะพามาดูภายในนะคะอ่ะให้เน้นไอ้บอกราคาอีกครั้งหนึ่งราคาอยู่เพียงแค่ เท่าไหร่นะ สักครู่สี่แสนเออแป๊บนึงสี่แสนอะไรนะอ่ะให้ดูภายในก่อนสี่แสนสองหมื่นปะโอเคแป๊บนึงโอเคราคาอยู่ที่สี่แสนสองหมื่นบาทนะคะนี่เป็นพวงมาลัย multifunction เบาะหนังสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตัว Camry ตัวนี้นะคะ สีดำก็เบาะไฟฟ้านะคะ ขับนุ่มขับสบาย ใครๆก็รู้กันนะคะว่า Toyota Camry เนี่ยเขาจุดเด่นเขาเรื่องความเรียบหรูภายในเนี่ยรุ่นใหญ่เลยนี่มีมีที่กันสาดกันกันเขาเรียกว่ากันแดดให้ แล้วก็เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ มีออปชันด้านหลังเนี่ยถือว่ามีหลังให้มีไฟให้อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็สามารถดึงลงมาได้ มีที่วางแก้วเนี่ย เป็นชุดไม้เรียบหรูเลยชุดระดับผู้บริหารนะคะ เพียงราคาแค่ สี่แสนสองหมื่น บาท คุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยอ่ะให้ดูนะคะ สวยมาก สีดำเลย รุ่นนี้นะคะ ซื้อไปก็ไม่ผิดหวังแน่ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง YouTube Channel ของทรงรถมือสองคุณฉัตรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ